ลุยต่อ
ไปคุยงาน2-3 วัน
เฮ้ยเจอแล้ว เรียบร้อยดีด้วยพี่ใหญ่ ไม่ยอมหยุดเจ็บปะวะ แล้วกินยาเปล่า กินให้ต่อเนื่องนะวัน โอเคเอาลุยไม่เจ็บก็ลุยไกลหัวใจทั้งมัน เอาสวนเลยจะได้ แดนไงพี่แดน เมียมาไหมพี่แดน
ก็ไปคุยงานแต่ก็ปล่อยให้ลูกน้อง มาช่วยอยู่ทุกวัน
โอเค อ่ะที่สายก็ลุยต่อนะฝนหยุดก็ลุย ก็สับเปลี่ยนเครื่องจักรกันไป บางส่วนก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนกันเพราะเขาต้องมีงานทำมาหากินเหมือนกัน ที่มานี่ก็เป็นอาสาสมัครมาช่วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมมือกันนะหลายเจ้า อย่างรถของไอ้โน้ตเองก็ชื่อแสงสิริ เขาก็มาช่วยทั้งเดือนแล้วเขาต้องไปทำงานที่ระยองก็ต้องขอตัวออกไปก่อน อ่ะลุยกันต่อนะครับเราก็เป็นกำลังใจทุกคน เรียบร้อยดีนะ ที่สุดหลักฐานก็เก็บหลักฐานต่อเนื่องนะเราก็จะช่วยเต็มที่ไม่มีปัญหานะ เอาละใกล้ละอีกนิดนึง น้ำท่วมไหมไม่เป็นไรขอบคุณมาก สวัสดีน้อง เรียบร้อยนะ น้ำท่วมไหมเมื่อกี้
มีสาดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะโอเค เอาต้องลุยต่อคืนนี้เราให้ได้เพิ่มนุ้ย เมื่อคืนไม่มีเลยเหรอ ยังไม่ได้ใช่ไหมโอเคเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวก็อยู่ที่นี่ก่อนนะก็เดินเยี่ยมทีมงานแล้วก็ เดี๋ยวลองดูว่าจะลุยทางไหนต่อ ก็ลงไปต่ำกว่าพื้นดินแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังหาไม่พบนะ ไม่รู้ไปรวมกองรวมอยู่ที่ไหน เศษเหล็กก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเข้าไปดูอีกโซนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกวันนะครับพวกเรา ก็พักผ่อนกัน ได้พิธีฉัตรมงคลวันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูปอยตึงหน่อยทำอะไรกัน น่าจะตัดเหล็กด้วยตอนนี้ เป็นไงบ้างลูกตันยู เจออะไรไหม นี่ทำอะไรเชื่อมตัดเหล็กอยู่
ตัดเหล็กครับวันนี้ผมมาดูแลทีมที่เขาตัด
โอเคมีอุบัติเหตุอะไรเปล่า
ยังครับยังไม่มีครับ
ทีมนี้ก็ทีมตัดเหล็กนะเรียบร้อยดีไหมน้องทำอะไรกันเนี่ย ตัดเหล็กเหรอเยอะไหม ตัดเสร็จยัง โอเค อันนี้ทีมตัดสลิง โอ้มันเยอะมากนะเหล็ก อันนี้รถกทมมาช่วยขน รถหกล้อ ใครมีอะไรก็มาช่วยกันเต็มที่ฮะรถเล็กหน่อยก็ยังขนได้ไม่มีปัญหา อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูพิสูจน์หลักฐานดิทำถึงไหนแล้ว ขอบคุณนะน้องกี่เที่ยวแล้ววันนี้3แล้วนะ สวัสดีครับเรียบร้อยนะ อันนี้ก็ทีมพิสูจน์หลักฐานกับกรมโยธาธิการร่วมมือกัน เก็บหลักฐาน เรียบร้อยนะ เป็นไงบ้าง ครบถ้วนไหม ไอ้นี่ไปทำไมก้อนหินเนี่ย วิเคราะห์สภาพ
อาจจะ
เข้าไปได้เปล่า
เข้ามาได้ค่ะอ้าวต้องขอหนูเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวนึกว่าเขาล้อมเป็น อันนี้ก้อนหินอะไร
เป็นก้อนคอนกรีตค่ะที่เก็บออกมาจากเสาที่เรา falling อะ
อ๋อจากสาว
ใช่ใช่ค่ะกะว่าจะ
สรุปหาคนผิดได้ยัง
โอ้ยยังค่ะ ยังตัดสินอะไรใครไม่ได้เลย
<laughs> มาแล้วให้เอาให้รอบคอบเอาให้ละเอียดละเอียด
ใช่ใช่
นี่เขาทำงานกันละเอียดนะมีใส่ หลักฐานใช่ไหม กี่ร้อยชิ้นแล้วสรุป
คอนกรีตก็ประมาณถ้าคอนกรีตบวกกับเหล็กเสริมด้วยก็ประมาณ400
400ชิ้นแล้วโอ้โหเอาเลยลุย เดี๋ยวมันก็คอลิงนี่สวยดีนะ
ค่ะ
ไปเจอเหล็กทำไมวะเนี่ย
ไปโดนเหล็กครับ
โดนเหล็กค่ะก็ถ้าโดนเหล็กก็อาจจะไม่ทดสอบกำลังค่ะก็ไปดูตัวอย่างใช่ดูสภาพเฉย
อ๋อดูสภาพ เชี่ยวชาญแล้วดิเชี่ยวชาญเรื่องงานโยธาแล้วพอถอ
ๆขอถอสบายนะ
พอถอเก่งแล้วขอบคุณมากนะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่สน.เหรอ อยู่กับพี่หลอง
อยู่กับพี่หนอม
พี่หนอง
เด็กพี่หนอมค่ะ
อ๋อ
อาจารย์จะไประวังเชือกรองเท้า
ได้จ้ะ ขอบคุณนะ
ค่ะ
ก็ทำทุกภาคส่วนไปพร้อมๆกันนะ ฝ่ายเก็บหลักฐานเขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็เก็บตลอดเหมือนกัน เราก็ช่วยเต็มที่ อันนี้ก็กลายเป็นที่นั่งอย่างดีเลยนะ สบายนะมีที่นั่ง นั่งนี่ก็ดีนะ
ครับ
ยกไปไหนเนี่ย
อันนี้เขามาเจาะ นี่คือหลักฐานแล้วมาเจาะครับ
อ๋อ นั่งดีไว้มีที่ระบายอากาศตรงนี้อ่ะ สบายเลย ข้างบนมันจะร่วงไหมเนี่ย ไม่ร่วงอ่ะ ก็ เหมือนกับเข้าใกล้เส้นชัยแต่เส้นชัยวิ่งหนีไปหน่อยเพราะว่ามันมีคนรายงานเพิ่มมาว่าแทนที่เป็น103กลับเป็น109อ่ะตอนนี้ เพิ่มอีก6คน มันก็วิ่งหนีจาก8เป็น14ตอนแรกนึกว่าจะเหลือแค่8ตอนนี้กลายเป็นเหลือ14แล้วไม่รู้งอกไปไหน6คนนะ มันมีคนมาแจ้งทีหลังไงไม่รู้ตำรวจก็เอาให้หาเท่าไหร่ก็บอกมาแต่ว่าถึงจุดหนึ่ง ถ้าเราค้นหมดเราก็ต้องไปแล้วนะ ถ้าไม่พบจริงๆก็คงต้องปล่อยให้เป็นส่วนที่เหลือแล้วเกิดเจอก็มาเก็บอีกทีหนึ่ง ว่าเราคงไม่สามารถอยู่ได้ยาวจนเราไม่รู้ว่าไอ้ที่แจ้งมาเป็นมัน แม่นยำแค่ไหนนะแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่อ่ะ หลักฐานเขาเต็มที่นะเราก็ให้ความแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเรื่องพิสูจน์หลักฐานก็ต้องเขาให้มาเลือกเอา เขาก็มาแต่เช้ามาเลือกเข้าไปในซ้ายตรงไหน ก็ไม่มีปัญหาตรงข้างล่างนี่กลับมาว่าหลักฐานเยอะขึ้นเพราะว่าเหมือนคอนกรีตมันยังอยู่ในสภาพที่ดี ข้างบนมันคงตกมาสูงมากเหมือนกระแทกพื้นมันก็เลยป่นสลายหมด แต่ด้านล่างมันก็มีชิ้นส่วนที่ดีๆอยู่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปหลายร้อยชิ้นแล้ว โอเคมันคงมีหลายประเด็นอะทั้งออกแบบทั้งก่อสร้างทั้งคุมงาน นะต่างคงต้องหลายประเด็นแต่เราก็ไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่ได้ไปรับผิดชอบนั้นก็อย่าให้ความเห็นดีกว่า รอให้ผู้ที่ไว้ใจ รองเท้าวันนี้เปลี่ยนแล้วรองเท้าใช้รองเท้าในประเทศไทยนะไม่ใช่รองเท้าอันนี้หน้าคน รองเท้าอยู่นี่ ก็ใส่สบายดีนะ รองเท้าก็มาให้หน่วยงานใช้เราก็ขอยืมมาใช้ก่อนเดี๋ยวเราคืนให้ รองเท้าอะไรคีนแต่ว่าส่วนใหญ่ประเทศไทยก็หัวเหล็กดีใส่แล้วก็ไม่ลื่นดีแล้วก็กันน้ำไอ้คู่ที่เก่าที่ใส่มัน ไม่ใช่หัวเหล็ก มันก็เลยบางทีเดินแล้วน้ำรั่วเข้า นั่งเท้าเปียกทั้งวัน นี่แข็งแรงดีไม่ลื่นด้วย ไปโอเคมีอะไรอัปเดตนะก็พยายามให้กำลังใจหน่อยแล้วกันวันนี้ ช่วง2 วันนี้ยังไม่เจอเป็นชิ้นเป็นอันมากแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดเจาะตรงทางเดินได้ก็อาจจะเห็นมากขึ้น โอเคครับขอบคุณนะสวัสดีครับ